สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ เซ็ตเนี่ยเมื่อวานยังคงปิดบวกอยู่ในโซนแนวรับในระยะสั้น <coughs> โซนแนวรับระยะสั้นนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง จุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จุดได้นะครับ ก็ แต่ภาพรวมยังมีแนวโน้มที่มันจะเบรกลงไปต่ำกว่าโซนแนวรับอยู่นะครับ จากจากเมื่อวานที่ปิดบวกขึ้นมาเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่ค่อยมีนัยยะอะไรนะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยถ้าไปดูในภาพรวมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นว่าการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยส่งผลให้เกิดในรูปแบบของ bullish divergence นะครับ ก็คือราคาการปรับตัวลงของราคาเนี่ยมันขัดแย้งกับโมเมนตัมนะครับที่เกิดขึ้น ก็บ่งบอกว่าโอเคณ บริเวณโซนแนวรับตรงนี้นะครับแรงขายอาจจะมีการแผ่วลงไปบ้างทำให้ในระยะสั้นผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาทดสอบบริเวณ high เดิมช่วงนี้นะฮะ เนี่ย high เดิมช่วงนี้นะครับ ที่ประมาณแถวแถวสัก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาทดสอบช่วงนี้นะฮะซึ่งถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะกลับไปทดสอบ high เดิมได้นะครับ แถวแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันเด้งขึ้นไปทดสอบแล้ว ไม่สามารถ break high เดิมตรงนี้ได้นะครับ ที่ตรงแถวแถว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะ กลับลงมาทดสอบตัวแนวรับอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเบรกลงไปได้ต่อนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วงนี้รอดูจังหวะการ rebound ขึ้นไป break high ของมันก่อนนะครับ ถ้ายัง break high ไม่ได้เนี่ยก็ยังคงต้องระวังอยู่นะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นการเด้งจากบริเวณโซนแนวรับก็ตามนะ เพราะว่าในภาพรวมระยะ สั้นใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการย่อแล้วเด้งทำ lower high นะครับ แล้วก็ย่อลงไปทำ lower low นะครับ อ่า เขาเรียกว่าเป็นในระยะสั้นเนี่ยมีการฟอร์มตัวที่อ่าทำโครงสร้างของแนวโน้มขาลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีโซนแนวรับในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยมารับไว้อยู่เนาะ ก็อ่าถ้าไม่หลุดก็ต้องรอลุ้นไปก่อน ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก็อาจจะมีการอ่าฟอร์มตัวสะสมแรง กลับขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไหลลงไปที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเซตประจำวันนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.